ผัดฉ่าปลาคัง
Gamble with your life.
โขลกพริกแห้งกระเทียมกระชายตะไคร้แล้วก็วิ่งไปเก็บใบ มะกรูด
You don't want no smoke, little.
และผู้รังสรรค์เมนูในวันนี้ก็คือเชฟยงยุทธพ่อครัวฝีมือดีจากพระนครที่รอนแรมไปอยู่ไกลถึงชลบุรี และต้องขอขอบคุณเสี่ยพิภพผู้สนับสนุนวัตถุดิบหลักจาก
Son of a gun,
ตลาดเช้าวัดสิงห์อ่ะ
Son of God and my mama the proof. Get in the booth and make a mess.
ล้างปลาให้สะอาดตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็เอาปลาที่หั่นไว้ใส่หม้อปิดฝาทิ้งไว้ได้เลย
Tonight, even with an S on their chest, I digress. A lot of niggas would come to me for the hookup. Nowadays, I got these niggas spooked, huh? Rappers are starving. These niggas hungry for the lyrics that I cook up. Niggas is blowing smoke, no hookah. I hear the rumors, yeah. I hear
และเครื่องเคียงที่ใช้ผัดในวันนี้ก็มีพริกเขียวพริกแดงกระชายใบมะกรูดพริกไทยอ่อนแล้วก็ใบกระเพรา
You must want a war or something. If niggas want a war, it's nothing. They want a war, I'm busting.
พอน้ำเดือดก็เทปลาออกลดอุณหภูมิปลาด้วยน้ำก๊อกเสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ ก่อน
Want a war, it's nothing. They want a war, I'm busting. Rest in pieces, little. You about to meet the Reaper, little. Yeah.
ผัดเครื่องแกงกับใบมะกรูดในน้ำมัน พอฉุนได้ที่เชฟได้ทำการเติมกระชายลงไปส่วนหนึ่งก่อน ผัดต่อไปอีกสักพักจากนั้นก็เอาปลาที่เราได้ลวกเตรียมไว้แล้วใส่ลงไปผัดต่อได้เลย
ให้เราก็ให้ไอ้นู่นให้นี่ให้นั่น
ตามด้วยน้ำล้างครก ตามด้วยพริกเขียวพริกแดงกระชายใบมะกรูดพริกไทยอ่อนที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้
You don't want no smoke.
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
You choke this dope, but there's no coke, there's no weight, but these pounds will take weight off. Get you light as a featherweight, get higher than elevator.
แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลอีกเล็กน้อย
Blame this bum bunner, huh? Son of a gun, son of a father, he never really knew. Son of God and my mama the proof. Get in the booth and make
รอแป๊บนึงเดี๋ยวของอร่อยเสร็จแล้ว
Nowadays, I got these spooked, huh? Rappers are starving. Hungry for the lyrics that I cook up.
เมื่อรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่ใบกะเพราเป็นอย่างสุดท้ายได้เลย
Yourself bigger. I see you steady deflating. I know greatness takes time, so I'm learning to have some patience. But life is what you make it, and I want to make it big, you know? You must want a war or something. If niggas want a war, it's nothing. They want a war, I'm busting. Rest in peace.
พร้อมเสิร์ฟแล้วสำหรับเมนูวันนี้ ผัดฉ่าปลาคัง
Yeah.
แล้วถ้าใครยังดูมาจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดหัวใจกด Subscribe กดอะไรก็ได้ที่เขามีไว้ให้กด แล้วพบกันใหม่เมนูถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ผัดฉ่าปลาคัง